มันจะเปิดเพลง มันไม่เปิดเพลง
ให้แม่เปิดเพลงอะไรอ่ะ
ให้ไม่เปิดเพลงเรามองกันก็ดี
อ๋อให้แม่เปิดเพลงมาลองกองแกงแล้วยุก็ตีอ่ะครับ
ไม่
เออโอเค
เปิด ป้าไปโดนต้องฉีด
อ่ะเปิดพาพโทเอาป้งป้งชึ่งเหรอ เอาเพลงอะไรคุยกันดีๆก่อนเอาเพลงอะไร
เอาไปเราก็กินแล้วพี่เราก็ตี
โอเคโอเคโอเค
รอบหน้าไม่มีแล้วเหรอ
รอบหน้าคืออะไร
มียายแหม่มเอามาให้ไง
เออเดี๋ยวมีของยายแหม่มอีก อันนี้ของน้าพลอย ขอบคุณครับน้าพลอยยัง ขอบคุณครับยัง ไหนทำขอบคุณยังไงยุขอบคุณสวยๆ พี่เอ๋ฟ้าขอบคุณน้าพลอยยัง
แต่อันนี้ของน้าพลอยเหรอ
ใช่ของน้าพลอย
แต่ของน้าแบมอยู่ไหน
เดี๋ยว ของเดี๋ยวของยายแหม่มเดี๋ยวก็มา
วันนี้ของน้าพลอยมาก่อน
ใช่ของน้าพลอยมาก่อน
มันไม่ลงมาเมีย
อะไรนะครับ
อันนี้มันไม่ลง
อะไรมันไม่ลงครับ อ๋อ มันองศามันไม่ได้ใช่ไหมครับอยู่ โอเค อย่างนี้โอเคไหม
ปรับฐานได้อีกแม่
อย่างนี้โอเคไหมยุ
เตียเปิดเพลงมาลองมา ว่าจะ ว่าไม่ทัน
อ่าเล่นเดินเล่นเดิน
ว่าไม่ทันไม่ทัน
ไม่
จะเปิดเพลงก็ลองป้องถึงอะไรไหม อันนี้ไม่ทัน
มันตีไม่ทันนะครับเพลงเนี้ยพี่สายฟ้าเดี๋ยวฟ้าจะเอาปะลงโป้งชึ่งเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวให้น้องเต้นท่อนนี้ก่อนเดี๋ยวเอาปะลงโป้งชึ่งนะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้
ยังไม่เอาให้
โอเคโอเคโอเคยูยูเราเต้นเพลงปะลงโป้งชึ่งได้ไหมลูกอ่ะ
ไม่
โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้มา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปีนไม่ต้องเปิด ยูทำอะไรอ่ะ
มันไม่เรียงเพลงให้อยู่หน่อย
เอาให้พี่สายก่อนพี่สายรอเพลงนี้ตั้งนานแล้วเร็วท่อนฮุกแล้ว
โอ้ยแม่บิ้วอยู่คนเดียวเลยเนี่ย อะไรนะคะ เดี๋ยวของน้าแหม่มมา ของยายแหม่มไม่ใช่ของน้าแหม่ม อ่าใครบอกว่าจะตีกลองเพลงนี้ ของยายแหม่มเป็นแบบนั่งตี อันนี้ของน้าพลอยเป็นแบบห้อยคอแล้วก็ตี อืม อืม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  โอ้ยเดี๋ยวก็โดนหัวกันเนี่ย
จะเอาเพลงอะไรครับยู
ยังไม่จบเลยเพลงเนี้ยเพลงใหม่เพลงนี้ยังไม่จบ แม่เพลงนี้ยังไม่จบน้องพายุยังไม่รู้เรื่อง
โอเคค่ะ โอเคครับได้เดี๋ยวแม่ให้ฟังเพลงนี้จบก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นปลาลองกองแกงนะโอเค
ไม่เอา
ก็ให้เพลงนี้จบก่อนไง
ไม่เอา
อ่ะแล้วพี่สายฟ้าจะเอาเพลงอะไรต่อ
เพลงก็ลองต้องสิ
อ๋อเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งโอเค